ทำไมมีนางแมงแคงด้วยล่ะ
สุ แต่มันจะเยี่ยว
เอาตรงไหน
อืม ปกติจะอยู่ต้นค้อแต่นี่ต้น ต้นหวด ต้นมะหวด
แล้วมันออกไข่เป็นแบบไหน
ไข่กลมๆค่ะ
อ๋อเหรอค่ะ และออกไข่เป็นกลมๆได้ยังไง
นี่เป็นแม่มันที่มีปีกเนี่ยลูก แล้วมันก็ออกไข่เป็นกลมๆ แล้วออกเป็นนางมันแดง
อุ้ยขยับแล้ว
จากสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว สีขาวแล้วมันก็จะเป็น เป็น
สี
ปีก
สีเหมือนแม่
ไอ้ถือไว้ ให้แม่เอาก่อน
เอากลับมานี่ก่อน เอากลับนะคะ ใครจะมีรูปภาพแบบหนูก็ได้นะคะแมงแค่พี่ยับมาพี่ยับ ป้าใส่ให้ดู ดูแมงแคงแล้วก็ ดูแล้วพี่จะถ่ายใครใครอยากได้ก็ไปดูอันนั้นเลย ไปดูกัน ก็เห็นพี่ขี่กันเลย เดี๋ยว
อุ้ยผี
ว้า
อุ้ยเสียงแบบนี้ผี
อ่ะอ่ะ
อุ้ย เอามามี
เฮ้ย
เสียงแบบนี้มีผี
หาอีกหาอีก
บ่มี ไม่อย่างเลย ไม่เลย
ตรงไหนมีผี
ไอ้ผีของปลอมอันนี้
ปิดเลยยังโทรศัพท์
อันอันนี้หานั้นคน
ส่ง